ถ้าเขาอยากเล่นเล่นให้ได้ครับจะได้ไม่ต้องมาซื้อเรื่องอะไรสาระ
เพราะว่ามัน
เรื่องอะไรสาระคืออะไรอ่ะ
จริงมันไม่ได้อะไร
เห็นไหมอย่างนี้ก็คือการการปากเสียง
ผมว่าผมว่ามันมันเสียเวลาแบบมันจบจบเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ได้มาเติมอีกเรื่องหนึ่งก็ถ้าอยากเล่นก็เล่นกันเลยครับงั้นอะ
พูดอย่างนี้แล้วก็เอาเลยดิ
เล่าเลยครับพี่เกตผมฟังจากฝั่งนี้มาแล้ว
โอเคครับ ก็คืออย่างนี้ ถ้าเราจะเล่าตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่รถรถอีสปอร์ตเลยเนาะ คืออย่างนี้พวกผมมางัดร้านกัน ก็คืองัดกันวันนี้แหละทั้งวันเลยงัดกันไปงัดกันมา ก็ใช้แบบแต่ไม่ไม่ไม่มีไม่ได้ด่าหรือไม่ได้บัฟกัน แต่อาจจะเล้าเล้ากันในทางที่แบบ พูดจาแบบ เล้ากันเฉยๆอ่ะแต่ไม่ได้ด่าหรืออะไรกันอ่ะเสร็จหลังจากนั้นพวกผมก็เลยเอารถอีสปอร์ตเข้ามา แล้วน้องก็เลยเอาไปขับ พอไปขับก็ไปเจอเจอประมาณแบบเขาก็เลยยิงยาง จังหวะนั้นยิงยางเออแล้วน้องมันเหมือนมันกดกดไปถามแล้วว่าเออยิงทำไมจะเอารถคืนหรอหรืออะไรจะลองขับ แต่น้องมันไม่ไม่ได้ฟังมั้ง ก็เลยยิงต่อคราวเนี้ยก็เลยเรียกคนในวอมา พอเรียกคนในวอมามาตามไปเขาก็ขับหนี พอขับไปที่แลนด์ ก็เลยไปคุยกับเขาว่าเออจะเอาจะเอารถหรอหรือจะอะไร ก็บอกกันขอกันดีๆก็ได้ ไม่ต้องยิงก็ได้ เดี๋ยวพี่เอาให้ เสร็จ เขาก็ไม่ไม่คุยเขาเบ้าใส่ผม เออผมถามตั้งนานคือยืนตรงนั้นพักหนึ่ง คือเขาก็เบ้าเขาไม่พูดไม่จาไม่อะไรเลย จนแบบเดี๋ยวขยับตัวมั่งเดินไปเดินมามั่ง
เฉยๆนะ
ผมก็เลย
อย่า
สรุปอยู่ไม่อยู่เขาก็พูดมาคำสองคำแล้วเขาก็เงียบยาว
ไปลืมปรับวงไป
เสร็จอ่ะไม่เป็นไร ถ้าอยากได้รถคืน ผมก็ให้เพราะผมขับออกไป แล้วมันมีน้องกลุ่มหนึ่งไม่ได้ขับ เขาก็พูดสวนมาว่าหิวว่าหิวว่าเออ ประมาณนั้น คือตอนผมอยู่อ่ะ ไม่ไม่พูดอะไรแต่พอผมออกมาเขาก็บอกว่าเออหิว น้องก็เลยหิวอะไร พอขึ้นไปก็เงียบเหมือนเดิม
ว่าไปต่อ
พอพอคราวนี้ก็อีกรอบนึงก็เลยเรียกพวกน้องๆไปที่แลนด์
อยากหล่อแบบเวทอะ
สรุปมึงหิวอะไร ก็ เหมือนมีปากเสียงกันตรงนั้นนะครับ แค่นั้นเองแล้วเราก็เลยลงไม้ลงมือกัน พอช่วงจังหวะลงไม้ลงมือ จะมีหัวแดงเขาก็ควักควักมีด
พวกพวกมึงไม่ได้สวนใช่ป่ะพวกมึงไม่ได้สวนแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรใช่ป่ะ
แล้วก็ไอ้
ชัวร์นะ
แล้วก็บัสก็ควักปืนมาเหมือนกันครับ
ไปเจอรถตอนไหนไปเจอรถตอนที่เล่นชิง
เขาก็สวนมาผมที่แลนด์
เออก็บอกไปแค่
ตรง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 สวนไม่สวนพี่พี่เกตหรือว่าในประเทศมีนี่เปล่า มีมีหลักฐานให้ผมดูหน่อยไหมครับ มันจะได้ตัดสินใจง่ายๆเลย
หลักฐานใช่ไหมมีไหม
มีรูปไหมครับ
แต่ใน
เก้าสามเจ็ดห้า
ไอ้
ส่งมาหน่อยครับ
ที่พี่
คำพูดอะมันฟังได้แหละแต่ว่าจะฟังอยู่แค่ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามันมีหลักฐานเมื่อไหร่ก็ก็ก็ต้องตัดสินตามตามหลักหลักฐานเลย
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องกำลังเอาหลักฐานให้
ลองให้ฟังฝั่งเราด้วยนะพี่
โอเคครับสภาผมพูดทางฝั่งผมได้ไหมครับ
พูดเลยครับ
คือเรื่องมันเริ่มมาจากการงัดร้านครับแล้วทีนี้พวกผมไม่ล็อกรถเขาก็เลยขโมยรถพวกผมไปหนึ่งคันแล้วทีนี้เขาขับผ่านหน้าแลนด์พอผ่านหน้าแลนด์เสร็จปุ๊บพวกผมก็เห็นว่าเออรถที่ถูกขโมยมัน มันขับผ่านมาก็เลยก็เลยไปได้รถของตัวเองครับ ประมาณนั้นครับและส่วนเรื่องที่เขาพูดว่าหิวหิวคือน้องผมมันมันโดดเข้าไปแลนด์ทีแรกอะเขาคุยกันที่หน้าแลนด์ น้องผมอะมันต้องการจะกินข้าวมันเลยโดดเข้าไปข้างใน แต่เขาน่าจะได้ยินครับประมาณนั้น
ตรงนี้
ถามว่าเออว่าใคร
เห็นภาพหมดแหละ
อ่าใช่ครับว่าใครว่าใครมีข้าวบ้างอะไรเงี้ยแต่เขาน่าจะแบบว่า เข้าใจผิดอะไรประมาณนั้น
มีมีมีตอสกับเวทถูกไหมครับที่ที่โดนลากค่าหัว ขอขอขอดูตัวหน่อยได้ไหมครับเวทคนไหนเหรอ โอเค
พี่ต้องทำอะไรวะ กูก็ไม่รู้ความด้วยไง
อ่าพี่พี่พี่หมัดครับ จากที่รูปที่ส่งไปอะคือมันคือตอนท่ากำลังต่อยเลยนะครับ พี่ลองกดต่อยดูได้เลย เหมือนเหมือนกันเปี้ยเลย มันคือตรงแลนด้วยแล้วก็ไม่ใช่ตรงที่บัตรพูดว่าไอกิจกรรมตรงเวทอยู่อันนั้นคนละส่วนไม่ตรงนั้นไม่ได้ติดไม่ได้ติดอะไร
บัตบัตบัตพูดว่าไอ้นี่ไม่ใช่เหรอบอกว่าตอนนี้
เพราะถ้าสังเกตจากตรงหน้าแลนอะมันก็มีตัวที่เหมือนโดนยิงหรืออะไรสักอย่างด้วยครับ
อืมอืมแป๊บนึงนะดูอยู่ มันมีมันมีอีกรูปหนึ่งที่มันจะ ชัดเจนกว่านี้ไหมจริงๆอะมันมันใช่แหละมันมันมันคล้ายๆท่าต่อยแต่ว่าแต่แต่ถ้ามองจริงๆมันก็อาจจะเป็นเรื่องโดนยิงได้ ก็ก็เลยถามว่ามันมีที่มันชัดเจนกว่านี้อีกไหม หรือว่า
มีมีไหมเรามีไหมถ้าไม่มีก็บอกไม่มีเลย
ลองลองดูดูก็ได้ครับ
ไม่น่ามีครับ ตรงนั้นน่าจะตรงที่รูปถ่ายไม่มีปืนเลยครับ น่าจะใช้ใช้
พี่เกตรอแป๊บนึงกิวอาจจะมี
กิวมีปะ
ไม่ได้สวนพี่ไม่ได้สวนไม่ได้สวน
นี่เลยให้ฟิล์มอันนี้ของใครฟิล์มปะ ฟิล์มส่งไปเลยส่งส่งไปให้พี่พี่หมัดเลย
เก้าสามเจ็ดห้า
เป็นไรเมื่อกี้เขาพูดแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรถูกปะล่ะ
ต้องต้องต้องชี้แจงอย่างนี้ก่อนนะว่าเรา เราเราตัดสินตามหลักฐานเลยนะ อ่าพี่เกตชี้ตัวคนต่อยได้ไหมครับ ตามรูปเลยอะ
อ่าฟิล์มคนไหน
ฟิล์มไปชี้เลย
ฟิล์มเดินมาชี้เลย
บัวแดงครับ
อ้าวแล้วไหนบอกไม่ไม่ได้สวนนะเมื่อกี้
ผมไม่ได้ต่อยนะครับผมมั่นใจ
อ่าดูดูดูที่พี่หมัดต่อยมาพี่หมัด
ไม่ขอดูรูปหน่อยครับ
คือ
จะเป็นหัวทองนะแล้วก็แดง
มันเป็นหัวทองมันเป็นหัวทอง
หัวทองแล้วก็แดงนะ
ครับ
เวทมีข้าวไหมเวท
ไม่มีเพื่อน
จริง ส่งส่งรูปพี่เกตส่งรูปไปให้
โหแลนมีข้าวไหมแลน
เอ็มดีดูด้วยกันเลยพี่
กูสิตายคือกัน
เพราะว่ามันมันจะได้ชัดเจนกันทุกฝ่าย
พี่หมึกหรือเปล่า
ไอ้ฟิล์มเอาลงของล่าสุดเอาล่าสุดลงเอาของล่าสุดนะเอาของล่าสุด
นี่อันนี้อันนี้อันนี้คือต่อยเหรอ
ตอนนี้ตอนนี้ตัวผมกำลังกระเด็นอยู่นะพี่ ตอนนี้ผมกำลังปีนรถแล้วตัวผมกระเด็นนะพี่ผมยังไม่ได้ต่อยสักหมัดเลย
ต่ออันนี้อันนี้หยงชุน จี ที เอ แซน
จริงๆไม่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 จริงๆอ่ะถ้าถ้าเป็นภาพนี้ภาพเดียวโอเคมันอาจจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้ามันมีอีกรูปหนึ่งที่มันมันพร้อมกันเลยนะมัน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 อันแรกมันง้างที่ที่ผมบอกว่ามันมีโอกาสยิง อาจจะยิงได้แต่อ่ะลองลองลองโพสอีกรูปหนึ่งก็ได้ครับ เรา ให้มันให้ให้มันชัดเจนก็ได้ ลองลองดูก่อนก็ได้ครับ มันมันต่อเนื่องกันจริง
ภาพ
แต่ไม่ตัวมันลอยวะ
ตัวผมลำหรือเปล่าพี่ อันนี้ผมไม่ได้ต่อยเลยนะพี่
สมัยนั้นอะ อายไหม
ต่อยตัวมันลอยวะ
อายไหมอะ
เพราะว่าตอนนั้นมีรูปมีรูปที่ชัดกว่านี้ไหมพี่
คือกันบ่มีบ่มี
ตายมันต้องพูดตาย
เอ่อหัวหัวทองอ่ะผมเองครับ ผมไม่ได้ต่อยผมโดดหนีมีด ที่มาแทงข้างหลังอะครับ
อันนั้นไม่ไม่คนใส่สูทครับ เราไม่ใส่สูทนะ ในรูปมันใส่สูทครับ
โอเคครับพี่ งั้นแสดงว่าของผมที่เป็นรูปที่สองนี้เคลียร์นะครับ
ตัวมันลอยน่ะเห็นปะพื้นมันอยู่เนี่ย ระดับเท้าอะประมาณ ตัวมันลอย
มันน่าจะชัดแล้วเราไม่ต้องอธิบายอะไรเขาแล้วล่ะจริงๆแล้วอ่ะมันมันเราลงครบหมดแล้วอ่ะ
มึงพูดเลยเอาหลักฐานของเราแย้งเลย
มันมันชัดหมดแล้วไม่ต้องพูด
ๆพี่พี่ถามเลยดิเรื่อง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 ตัวรูปอะมันเป็นจากจาก เอฟ สิบสอง หรือว่าจากจากอะไรเหรอ
เขากำลังถามเกือบไปแล้ว
จาก stream ครับ
อะไรนะครับอะไรนะ
อันนี้มันเป็นมันมันมันเป็นจาก เอฟ สิบสอง หรือว่าคลิปเหรอ
มือไอไอฟิล์มน่าจะไวนะไอฟิล์มมึงถ่ายไงอะ คือกะ save ไว้แล้วอยู่อยู่แล้วถูกปะ
คือต้องต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าในในกรณีเนี้ยจริง ๆอะตัวตัวตัวพี่ก็เพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามาทำแบบ ยังยังยังไม่ได้แบบเรียนรู้อะไรมากเนาะเมื่อกี้นี้ก็สสภาเขาก็เตือนบอกว่าถ้าเป็นรูป
ผมสงสัยเพราะว่ามัน
คลิปเนี่ยจะต้อง
มันมีเป้าสองเป้าไงเห็นปะ มันเป็นแคป
ปล่อยปล่อยทันทีพี่เลยถามว่า คลิป
แคปที
หรือว่า
นึงปุ๊บ
เอฟ สิบสอง
แล้วก็มีเป้าอีกทีหนึ่งแคปมาอีกทีอะไรแบบเนี้ย ผม สงสัยว่าแบบนี้
เกม เกม
นอกจากคลิปเนี่ยมันจะใช้ได้ต่อเมื่อเฉพาะกิจกรรมอย่างเช่น งัดอ่ะ airdrop หรือว่ากิจกรรมอะไรตามตามตามแล้วแต่เลยอันนี้ แต่ถ้าเป็นปกติที่ไม่ได้มีกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็น เอฟ สิบสอง
สวย ว่า รออะไรแล้วก็ปีใหม่ไอ้เหี้ยโอ้
เอฟ สิบสอง มันไม่เห็นเป้ามันมันอยู่ที่เราใช้ของอะไรครับ มันไม่เกี่ยวครับ
มีอะไรยืนยันไหมครับ
เงียบ รวมหัวใหญ่
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าเอา
งั้น งั้นโอเคโอเคพี่หมาดผมผมผมมีทางครับงั้นตรงนั้นอ่ะไอตรง แลนตรงนั้นอ่ะเอาคนตรงนั้นมาเป็นพยานได้ไหมครับ
อ่าพยานเย่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอ่อบัสพูดไว้อะไรไว้กับฟิล์มนะฟิล์มมันพูดว่าอะไรนะ
เรื่องคำพูดผมผมบอกว่า
ขออะไรเพิ่งมาใหม่แล้วจะจะจะอะไรเยอะเหลืออะไรเรื่องอะไรนะ
ไม่แต่ มันเป็นไปได้สอง
บอกว่าเพิ่งเพิ่งเข้ามาใหม่อย่าอะไรเยอะมึงเพิ่งเข้ามาไม่ใช่เหรอ แบบว่าพูดแบบ
อันนี้ก็เหมือนพูดจาดูถูกคนในแก๊งผมอะ
ใช่ใช่พี่
มัน
อ๋อมันเป็นจังหวะตรงที่ใครไล่ไล่แทงบัสนะ
ใช่ใช่ ผมผมผมไล่
ใช่หลังแลนหลังแลน
อ๋อหลังแรงก็คือก็คือไปบัฟบัฟไปบัฟมันใช่ป่ะมันก็เลยบัฟสวนเรามาว่าไงนะ
สระน้ำ
แบบว่า
มันบอกไอ้ฟิล์มว่าบอกฟิล์มประมาณว่าเออมึงมึงมึงจะพูดอะไรเยอะวะมึงเพิ่งเข้ามาอ่ะประมาณนี้แบบคมอ่ะ
อย่ามึง
คือคมมาเต็มเป็นคนเก่าเคยอยู่มาก่อนมึงอะไรแบบเนี้ยมันมันคมมาดูถูกอ่ะ
ว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวก็ร้องอีกอะไรประมาณเนี้ยพี่
คือถ้าถ้าถ้ายึดยึดตามจากจากจากการตัดตัดสินอันเดิมเนี่ย ต้องพูดตรงๆว่าต้องต้องต้องตีไม่ได้ แต่ถ้ามีในกรณีที่พรุ่งนี้เนี่ยมีเรื่องอะไรแต่อะไรเข้ามาอีก มันจะคือการตีแล้วนะคือจริงๆผมผมก็ไม่อยากมามานั่งพูดว่าเออโอเค ใช้หลักฐานนอกหรืออะไร แต่ว่าตามหลักความเป็นจริงเนี่ยตามตามสภาที่ที่เคยตัดสินใจมาเนี่ย ถ้ารู้ว่าเป็นรูปจากคลิปเนี่ยก็คือจะต้องต้องตัดอยู่นั้นเลย
งั้นเออเรื่องเรื่องตรงรูปผมผมว่าตัดไปได้ไหมครับ พี่แล้วทีเนี้ยไอ้ตรงเรื่องคำพูดอะครับ ที่ที่น้องที่ที่น้อง
งั้นงั้นก็ลองก็ลองคุยกันเลยครับอันเนี้ย
มาพูดจริงเปล่าอ่ะ
พูดอะไรอ่ะตั้ม
มันมีกันหลายคนนะเอาจริงแล้วอ่ะกูก็อยู่นะ
ที่ผมบอกไปอ่ะพี่
พูดอะไรไม่ไม่รู้อ่ะพี่ไม่จำความไม่ได้พี่ตาย
ไม่ไม่ก่อนก่อนพี่ตายอะพี่
ตอนตายไม่รู้พี่ก็บอกว่าอย่าตีอย่าตีอย่าตีไม่ได้ พี่ก็พูดแค่นั้นนะบอกว่าไม่เกี่ยวแล้วก็ยังหัวเราะด้วยนะบอกว่าเอ้ยอย่าตีได้ไหม
ใช่ใช่นะมันก่อนพี่
เอา
ตรงตรงตรงฝาน้ำที่จะกระโดดขึ้นไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มึงจะไปอธิบายกับเขาทำไมล่ะ
จำได้
ก็คือเขาไม่ยอมรับอะครับ อย่างเงี้ย ผมทำอะไรได้บ้าง
มีแล้วแล้วแล้วมีอะไรอีกนอกนอกจากนั้นไหมครับ
ก็ไม่น่ามีก็มีแค่เรื่องไอ้ที่ผมเล่าให้ฟังไอ้เรื่องที่เหมือนกับเขาไม่หิวอ่ะเหมือนมันมันมันเล้าแบบอ่ะคุยด้วยไม่คุยด้วยแล้วก็แล้วก็เดิน พอเดินออกไปก็บอกเออหิวว่ะเรื่องนั้น
แย้งได้ครับแย้งได้ครับ
แล้วก็ส่วนเรื่องนั้นก็คือเรื่องของบัตรที่ที่มาเหมือนกับเถียงกันไปเถียงกันมาตรงนั้นนะครับ น้องมันก็บัฟอันนั้นผมอยู่ด้วย
บัตรว่าไงตรงนี้
เออผมผม ผมโดนไล่แทง ผมก็บอกว่าเอ้ยอย่าตีเพื่อนกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวผมก็พูดแค่นั้นจริงๆครับ เพราะผมจำจำไม่ได้จริงๆตามนั้นครับสภา
ชัวร์ชัวร์ใช่ไหมพี่
ชัวร์ครับเพราะจำอะไรไม่ได้เลย
เออบอกเลยไม่ต้องไปปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
พูดว่าพูดว่า พูดว่าไม่ไม่พูดว่าแค่อย่าแทงแล้วก็ตายก่อนจำไม่ได้จริง
อ่าตั้มไอ้กรณีนั้นคือคืองานร้านถูกปะ
หมายถึงตรงไหนครับพี่
ที่ที่ที่คุยกันเนี่ย
ใช่ครับพี่หมัดเป็นไอ้นี้ครับตรงแทงในแลนครับ
นี่คือล่าล่าสุดตะกี้เลยครับ
ไม่เกี่ยวกับงานร้านครับเพราะว่าผมมาจากกิจกรรมที่เวทโดล่าค่าหัว
มันมันเป็นคำพูดที่ล้อหลอกไปเรื่อยเพราะพอก่อนนั้นเนี่ยตอนที่มีปัญหากันหน้าแลนด์ไอ้บัสมันก็ออกไปทีนึงแล้วแล้วมันก็ขับกลับเข้ามาอีกเพื่อเพื่ออะไรผมก็ไม่ไม่ชัวร์ มันขับกลับมา ให้พวกผมยิงมัน
กลับมาดูเพื่อนเนี่ยครับ
อ่าก็ก็ตรงนั้นแหละเพราะว่าผมก็เลยถึงบอกว่าถ้าเกิดลงรายละเอียด detail เรื่องคำพูดเนี่ยมันมันก็มีเยอะที่มันพูดกวน แต่หลักๆคือ point หลักก่อน point หลักคือตรงนั้นครับ มาขับมาดูเพื่อนคือหมายถึงไงรอชุบเพื่อนหรืออะไร
รอชุบครับรอชุบเพื่อน ว่าตอนแรกก็จะขับออกไปครับเพราะว่า
แล้วมา
เห็นยืนกันเยอะ
แล้วมามากี่คนอะตอนแรกมาคนเดียว
ตอนแรกตอนแรกมามากับใครบ้าง
เอางี้เอางี้เอางี้จริงๆอ่ะมันมันมันไม่มันต่างคนต่างไม่ยอมรับกันกันหรอกถูกปะแต่ว่าณตอนเนี้ยจากจากการที่พี่ได้เห็น ตั้งแต่เดินเข้ามาคุยกันเลยซึ่งแต่ละแต่ละฝั่งเนี่ยก็ก็ไม่ได้ยอมกันแต่ถ้าถามว่าตีได้ก็ตีได้น้อยใบนะ จริงๆอยากจะเล่นกันอย่างนั้นใช่ไหม ไม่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 ได้ไม่ได้แบบน้อยนะน้อยนะบอกก่อน ถ้าจะตีได้ก็ก็น้อยจริงๆ
ได้ครับ ผมเล่นให้ได้ครับ ถ้าเขาอยากเล่นเล่นให้ได้ครับ จะไม่ต้องมาซื้อเรื่องอะไรสาระ
เพราะว่ามันไม่ได้มีหลักฐานเพราะอย่างที่พี่บอกว่าถ้ามันมีหลักฐาน
เรื่องอะไรสาระคืออะไรอ่ะ
จริงๆมันไม่ได้อะไร
เห็นไหมอย่างนี้ก็คือการการปากเสียง
ผมว่าผมว่ามันมันเสียเวลา
คือคือคือถ้าเกิด
เรื่องนี้ไม่ได้มาเติมเรื่องชุบหน่อยชุบหน่อย
อันนี้อันนี้คือผมเพิ่มได้ไหมอ่ะไร้สาระอะไรผมไร้สาระตรงไหนอ่ะ ไม่อยากไร้สาระก็เพิ่มไปดิ
แบบมันจบจบเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ได้มาเติมอีกเรื่องหนึ่งก็ถ้าอยากเล่นก็เล่นกันเลยครับงั้นอะ
งั้นก็งั้นพูดอย่างนี้แล้วก็เอาเลยดิ
ตามนั้น
เอาเลยดิ
น้อยใบตามที่พี่หมัดว่าเลยครับสภาว่าไงครับได้กี่ใบ
เอ้า แล้วเมื่อกี้คืออะไร
เมื่อกี้ผมบอกว่าผมเล่นให้ได้ไงจะได้ไม่ต้องมานั่งหาเรื่องนู้นหาเรื่องนี้ครับเสียเวลาผม
โอเค
พูดไร้สาระสิ
งั้นงั้นงั้นง่ายๆเลยเดี๋ยว
เมื่อกี้มันก็ยั่วยั่วยูนะครับอย่างนี้
อ่าพี่เข้าใจแต่เรื่องนึงเนี่ยพี่ขอเล่น จะเล่นอยากมีบ้านกันหรือว่าไม่ไม่อยากมีบ้าน ง่ายๆเลย
เล่นเลยครับเดี๋ยวเล่นเลยถ้าเขาอยากเล่นเดี๋ยวเล่นเลยครับ
ได้ครับได้
เดี๋ยวเริ่มเริ่มเย็นนี้เลย
ตอนนี้เลยดีกว่ามั้ง อุ้มไม่ได้ก็กระทืบกันไปก็ได้
ก็คือสมมติถ้าบ้านเข้าเนี่ยก็ก็ยังไม่สามารถเข้าไปไปในบ้านได้นะถ้าถ้าเล่นแบบไม่มีบ้านถ้าถ้ายืนยันว่าเล่นแบบไม่มีบ้าน ตรงนี้ตรงนี้คุยกันได้นะตรงนี้คุยกันได้เลย
บ้านเข้า
ถ้าเล่นมีบ้านก็ต้องสี่หลังสี่ทุ่มครึ่งพรุ่งนี้แต่ถ้ายืนยันว่าไม่เล่นมีบ้านต่อให้ได้สี่ทุ่มครึ่งพรุ่งนี้ก็ก็ห้ามเล่นบ้านนะ
เมื่อกี้หมึกเขาผมผมตามใจฝั่งฝั่งนู้นนะครับเพราะเมื่อกี้เขาบอกเล่นแบบไม่มีบ้านผมก็ตามนั้นได้ครับ แล้วแต่หมึกเลย
คุยกันก่อนก็ได้ตรงเนี้ย
งั้นเอาไม่ไม่มีบ้านวันพรุ่งนี้ก็ได้ครับวันพรุ่งนี้ดีกว่าครับเอาเย็นนี้ครับเย็นนี้ครับ
เอาเอาตอนนี้ได้ไหมครับ
ตอนนี้อะไรครับ ตอนนี้ไม่ได้ครับ
ตอนตอนนี้ไม่ไม่สะดวกแล้วครับ ก็เล่นแค่นั้นนี่ไง
ไม่น่าไม่น่าได้ครับ
ทำไมตอนนี้ไม่ได้ครับ ผมหมายถึงว่ากับสภานะตรงนี้
ไม่หรอกจริงๆอ่ะอยากอยากให้เล่นมีบ้านกันนะ มัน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 จะได้ ได้ลองด้วย ในในในมุมสภานะ
ผมตามที่พี่พูดเลยครับ เล่นเล่นมีบ้านตามที่แบบใหญ่แนะนำ
ผมได้เย็นเย็นนี้ครับ
ของผมเป็นถ้าถ้าอยากตีแบบไม่มีบ้านก็เอาตอนนี้เลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดอีกเวนึงก็ขอตอนมีบ้านครับ
งั้น เอามีบ้าน ไหมครับ SMD มันจะได้ได้ลองอะไรหลาย ๆ อย่างด้วย ทีเดียวเลยพรุ่งนี้สี่ทุ่มครึ่ง
ได้ครับได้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 ครับ
งั้นก็ สี่สิบห้าใบพรุ่งนี้หลังสี่ทุ่มครึ่งครับ แยกย้ายเลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ผมครับผมสบายครับผมสบายครับผมสบายครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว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 พรุ่งนี้ต้องต้องต้องมาคุยกันก่อนนะครับ ตอนประมาณสองทุ่มเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องเรื่องกฎของตำรวจที่ที่ที่บ้านเข้าด้วยนะ
ได้ครับได้
สักสองทุ่มเดี๋ยวประกาศอีกทีหนึ่งครับ
ได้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 ครับ
ได้ครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับผมครับผมครับผมสบายครับผมสบายครับ
พี่ต๊อบขอคุยส่วนตัวแป๊บนึงนะพี่
ว่าว่าไง
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์คงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยับตะขอร้อยให้ร้อย